ให้กับสวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านนะครับสำหรับตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญอีกหนึ่งช่วงนะครับเป็นเวลาส่งงานนะสำหรับรถที่เคลือบแก้วและวันนี้อากาศดีมากที่ก่อนหน้านี้นะฟ้าฝนนะตกมาอย่างหนักมากแต่ตอนนี้ ขอบคุณมากจริงๆครับที่แดดมีมาให้เราได้ส่งนะครับไม่ใช่แค่หยุดฝนอย่างเดียวมีแดดเลยทีเดียวเพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วของเรานะครับไม่กลัวแสงแดดนะครับการตรวจงานกลางแดดข้อดีของมันคือหนึ่งนะฮะทำให้เราเห็นริ้วรอยทั้งหมดนะครับถ้าคันไหนขัดไม่เรียบร้อยเราจะเห็นริ้วรอยทันทีนะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยงามมากๆครับ สำหรับรถ New Ford Everest นะครับตัวนี้เป็นตัว Next Generation ของ Ford Everest ตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันใช้คำว่าไม่กี่วันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้หลายๆท่านเพิ่งได้รับรถกันไม่นานนี้เองแต่ว่าคันนี้นะครับได้รับทำการเคลือบแก้วแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของก่อนที่จะมาเคลือบแก้วลูกค้าไปเปลี่ยนของแต่งมาด้วยเช่น ล้อแม็กนะฮะแล้วก็บันไดไฟฟ้าที่เห็นโล่งๆเนี่ยเป็นบันไดไฟฟ้านะครับแต่ตอนนี้ ลูกค้าเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับจากล้อเดิมเป็น20ก็เปลี่ยนเป็นเท่าเดิม20นิ้วเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหน้ากว้างขึ้นนะครับจากปกติเป็นที่255ตอนนี้เป็น275หน้ากว้างเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกลับกล้องนะครับเพื่อให้ดูความสวยงามของตัวรถที่แท้จริงดีกว่าอยากจะส่งงานสวยๆนะครับคันนี้นะครับสำหรับ Ford Everest ตัวนี้เป็นตัว Next Generation เลยนะครับกับรถที่เข้ามาคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยเป็นตัวไทเทเนียมรุ่นที่บ้านเราขายจะมีอยู่2รุ่นนะครับมีไทเทเนียมแล้วก็สปอร์ตสำหรับคันนี้เป็นสี Equinox Bronze นะครับก็คือเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะฮะกับคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat นะครับ Super Coat นี่คือการเคลือบทั้งหมด4รอบนะครับก็ทุกๆรอบจะมีการอบอินฟราเรดกันอยู่ในห้องด้านหลังของผมนะฮะแล้วก็ภายในห้องเครื่องห้องโดยสารกระจกล้อแม็กช่วงล่างทำความสะอาดใหม่หมดเลยเพราะตอนแรกที่ขับมาเนี่ยลูกค้าอาจจะลุยฝนมาแต่ตอนนี้ใหม่อย่างรถป้ายแดงอ่ะก็รถป้ายแดงนะครับเพราะว่าเพิ่งออกจากศูนย์มาไม่นานแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความสนใจกันในท้องตลาดมากๆเพราะว่าหนึ่งเลยเรื่องความใหญ่ของเขาความดูมิติที่แตกต่างจากคนอื่นนะฮะเพราะว่าหน้าตาเนี่ยดูบิ๊กบึ้มมากแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ 2.0 แรงม้าทั้งหมด 210 แรงม้านะครับกับเกียร์ทั้งหมด 10 สปีดราคาคันนี้อยู่ที่ 1,854,000 บาทนะฮะโอ้จำมาอย่างกับเป็นเซลล์นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ ก็จะเป็น 2.0 ลิตรเหมือนกันแต่ว่าเป็น1เทอร์โบไม่ได้ไบเทอร์โบเหมือนตัวนี้ตัวแรงม้าอยู่ที่170 แรงม้า 6 สปีด 64,000 บาทนะครับเรื่องของตารางผ่อนก็ไปดูกันเองกันในเว็บนะครับสำหรับคันนี้นะต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากพี่เอกนะฮะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับจาก 5-6 คันที่เคยมาเคลือบกับเรานะครับเป็นรุ่นใหม่เสมอเลยทีเดียวไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็น อีซูก็ตาม MU-X ก็ตามนะครับเวลไฟก็ตามมีหลายคันมากที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วของเราแล้วเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่ไม่ธรรมดารุ่นใหม่เพิ่งออกขายกันนะฮะแล้วลูกค้าก็แต่งเรียบร้อยแล้วด้วยพามาดูของแต่งเล็กน้อยตรงนี้นะฮะสำหรับล้อขนาด20 นิ้วนะครับแต่หน้ากว้างกว่าเดิมจาก 25 เป็น 275 นะครับแล้วก็ในส่วนของเนี่ยซุ้มล้อก็อาจจะต้องมีเพิ่มด้วยครับลูกค้ารอซุ้มล้ออยู่ดูตรงนี้โล่งๆไม่ได้หายไปไหนนะครับเป็นบันไดไฟฟ้านะเปิดประตูเขาถึงจะออกมานี่นะครับให้ความสะดวกสบายนะครับแล้วก็เก็บสวยงามด้วยบันไดไฟฟ้าเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น โชว์นิดนึงสำหรับรถลูกค้านะครับภายในห้องเครื่องโดยสารเนี่ยสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็ประตูไฟฟ้าข้างหลังครับกดด้วยรีโมท2จังหวะจึ๊กๆนะครับ มันก็จะเปิดลักษณะอย่างนี้เปิดค่อนข้างไวประตูนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ เปิดปิดได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับงัดลงไปได้ด้วยปุ่มเดียวนะครับใช้งานค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ปิด อาจจะงัดขึ้นมาก็แค่กดที่เดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ สวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายๆนะครับส่วนประตูหลังนะครับจะใช้รีโมทกดก็ได้หรือว่าจะปิดตรงนี้ก็ได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็มอเตอร์แล้วก็ไฮดรอลิกค่อนข้างปิดค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาการโชว์รถของเราแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Everest นะครับตัวไทเทเนียมนะครับคันนี้นะครับชอบมากๆเลยนะครับสำหรับกราฟิกที่ขึ้นมาที่หน้าจอนะฮะถ้าเปิดมาแล้วเข้ามาทันก็จะเห็นหน้า Everest แล้วก็ตัวรถ Everest อยู่อย่างนี้นะครับตัวหน้าจอนะครับใหญ่มากนะครับภายในห้องโดยสารเราก็มีการเคลือบนะครับเคลือบเนี่ยเคลือบเพื่ออะไรเพื่อความสะอาดง่ายแล้วก็ในส่วนของคันนี้เราเพิ่มในส่วนของ swab ในภาษาของเราคือตัว ฆ่าเชื้อนะครับกันแบคทีเรียกลิ่นที่ค่อนข้างหอมเลยทีเดียวนี่พามาดูเกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้นะครับปรับเป็น คูณ4ได้นะครับเป็นขับ4ก็ได้ขับ2ก็ได้ไม่จำเป็นต้องขับ4ตลอดเวลาเกียร์ตรงนี้เป็นเกียร์แบบนี้ครับไฟฟ้านะ Tiptronic แบบไฟฟ้านะครับก็ค่อนข้างจะดูสปอร์ตนะครับแต่ว่า Tiptronic ตรงนี้ paddle shift หายไปไม่มี paddle shift ซึ่งปกติไม่มี paddle shift อยู่แล้วหรือเปล่าผมจำไม่ได้อ๋อมี Raptor มี paddle shift นะแต่ว่าตัวนี้หายไปนะครับเปลี่ยนมาเป็นใช้ตรงเกียร์แทนนะครับก็เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งมือประตูเปิดนะครับปกติจะมีงัดขึ้นมาอันนี้ไม่มีงัดแล้วนะหายไปแล้วนะครับใช้แบบสัมผัสไม่ใช่นะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นี่ เปิดแบบตรงนี้นี่เปิดประตูตรงนี้นะครับอย่าตกใจที่ปือเปิดหายไปไหนจะเปิดประตูยังไงนะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้าทั้งหมดคู่หน้าทั้งสองอัน6ทิศทางนะครับ ขึ้นลงหน้าหลังนะครับแล้วก็ปรับองศาการนั่งตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น ถุงลมดันหลังนะครับเพื่อให้ นั่งสบายขึ้นแต่ละคนสรีระไม่เหมือนกันที่วางแก้วมันทั้งหมด10จุดนะที่วางแก้วสวยงามมาก1 2นะครับซ้ายขวา3 4นะฮะ มาตรงนี้5ถือว่าเป็นที่วางขวดแล้วกันนะครับที่วางขวด ยังอยู่6นะ8นะแล้วก็5 6แล้วก็มี7 8อยู่ข้างหลังตรงนี้อันหนึ่งนะครับนี่7แล้วก็8ซ้ายขวานะครับที่วางที่นั่งข้างหลังค่อนข้างโอเคเลยนะครับไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กนั่งได้นะครับที่นั่งข้างหลังถือว่าค่อนข้างใหญ่สำหรับคน160อย่างผม180ก็น่าจะนั่งได้นะครับโอเคเลยทีเดียวนะครับ แน่ถึงเวลาแล้วนะครับได้เวลาส่งงานอันสวยงามนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากพี่เอกนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งคันนะครับเข้ามาทำการเคลือบแก้วนะครับใน step ที่ดีที่สุดของร้านด้วยนะครับ Super Coat คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันใครที่สนใจนะครับอยากจะเคลือบแก้วใน step อย่างนี้ใช้เวลากันเล็กน้อยนะฮะ3 วัน 3 วันนะครับ2 วันเป็นอย่างต่ำคันนี้ใช้เวลา2 วันพอดีพอดีเพราะรถใหม่ป้ายแดงถ้าอยากได้เคลือบที่เร็วหน่อยใช้เคลือบแนะนำให้เคลือบตอนป้ายแดงนะครับเพราะว่าถ้าป้ายดำแล้วมีรอยแล้วจะทำงานค่อนข้างยากคันนี้ทำงานแป๊บเดียวแต่ก็จะ coat กันทั้งหมด4รอบเช่นเคยนะฮะกับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นรถป้ายแดงลด 15% นะครับทุกเวอร์ชันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Everest นะครับมีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งสำหรับเป็นตัว starter เป็น coat เริ่มต้นของร้านเริ่มต้น 20,000 บาทนะครับกับตัวนี้ Super Coat ตัวนี้ 60,000 บาทราคาต่างกันแต่คุณภาพการทำงานยังคงเหมือนเดิมนะครับน้ำยาแตกต่างกันแน่นอนนะสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาก่อนได้ช่วงนี้ใครออกรถแล้วจะเอารถไปลุยนะครับ ให้แนะนำว่าให้มาเคลือบแก้วกันก่อนเพื่อจะได้ใช้รถกันอย่างสบายใจนะครับทั้งกระจกทั้งวิสัยทัศน์ที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ กระจกโดนน้ำน้ำไม่เกาะอันนี้ผลมาจากการเคลือบแก้วที่กระจกนะครับแล้วก็ตัวรถนะทำความสะอาดง่ายยิ่งเป็นรถแต่งรถที่เรารักจะบอกเลยว่ารถรุ่นนี้จองกันค่อนข้างนานใครได้นี่ยิ้มไม่หุบทุกคนนะครับเพราะนั้นอย่าปล่อยให้เขาเปื้อนนะฮะใช้รถและก็ให้สะอาดตลอดเวลาวันนี้มิกกี้แต่งรถสวยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงใครสนใจทำการเคลือบแก้วจองคิวเข้ามาได้ครับวันนี้สวัสดีครับ